เฮ็ดงานซุมื้อ ถามว่ารวยบ่ ตอบได้เลยนะว่าก็พอโตอยู่ ก็พอโต เอ้อ ก็บ่ได้ลำบากหยัง ถามว่าเงินในบัญชีนี่มีหลายบ่ ก็กล้าตอบเลยว่าสามารถเลี้ยงเจ้าของได้จนตาย แต่ว่าต้องตายมื้ออื่นนะ ตายมื้อฮื้อบ่ได้ บ่ บ่พอ บ่พอเลี้ยงเจ้าของ
ตาบอดเพราะรักเธอเหมือนเผาในนางสิบสองรักเรามาลายกลายเป็นละอองปลิดปลิวสลายไป ถ้ารถเธอสีมากรังเหมือนเธอไม่เจอคนใหม่ ทะเบียนสมรสคงหมด
โอ้ย บ่งามก็กดใจให้แหน่ กดให้แต่ผู้งามๆนั่นล่ะ บ่งามก็อยากได้อยู่เด้อหัวใจนั่น ขอแหน่ ขอได้บ่หัวใจนั่น ขอได้บ่
ขอบคุณฟ้าที่ส่งเธอมา จากฟากฟ้าที่ไกลแสนไกล เป็นดังดาวส่องแสงสดใสให้คนอย่างฉัน
ถ้าน้องอ้วนไอ้สิรับได้บ่ถ้าน้องดำไอ้สิรับได้ไหม ถ้าน้องจอแบนต้นแขนน้องใหญ่เตี้ยตันสันควายไอ้สิรับได้บ่
เขาบอกว่าหนูไม่สวยค่ะ
แล้วหนูตอบเขายังไง
หนูไม่ได้ตอบเขาอ่ะหนูก็รู้สึกเออหนูก็สวยอย่างเงี้ย
อยากจะถามสเปคของพี่ ว่าแบบนี้แบบนี้แล้วชอบไหม ว่าพี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวสวยไหมถ้าพี่ชอบสาวใต้เดี๋ยวพาไปเที่ยวก็ว่าพี่บ่าว
กะบ่แม่นคนงามกะบ่แม่นคนสวยกะบ่แม่นคนรวย คือคำคนเขาซา
เป็นลูกสาวเดียวเพิ่นว่าบ่เคี้ยวกับบ้า
ย้อนวาสนาเกิดมางามหลายกว่าหมู่ กะบ่แม่นไฮโซ กะบ่แม่นคนหลายใจ กะบ่แม่นนางร้ายคือจังในละคร อยู่ไปตามประสาผู้สาวบ้านนาคาดอน
ไปใส่มาใส่ไผก็อ่อนสอน ย้อนว่างาม